สร้างโมเมนต์ที่ใช่ต้องไปที่สุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานี จังหวัดแห่งนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย มีทั้งเขื่อนรัชประภาแสนสวย ภูเขาที่ธรรมชาติยังสมบูรณ์ หากเราเตรียมตัวพร้อมแล้ว เราไปสัมผัสกับความสวยงามของจังหวัดนี้ไปด้วยกันเลย รับรองว่าไปแล้วต้องอยากไปซ้ำแน่นอน ทาซานคอฟฟี่ฮัทเขาโศกความพิเศษของคาเฟ่แห่งนี้ นั่นก็คือการเข้ามาในคอนเซปต์ Farm to Table เก็บผักผลไม้จากสวนอินทรีย์ สู่อาหารที่เสิร์ฟบนโต๊ะแสนอร่อย เมนูที่ทางร้านแนะนำเสาวรสมะม่วงปั่นสุดจี๊ดจ๊าด หรือถ้าชื่นชอบความสดชื่นก็ลองเมนูนี้เลยค่ะ น้ำผึ้งมะนาวโซดาชื่นใจ เมนูอาหารก็ต้องลองผัดไทยกุ้งสดแสนอร่อย ปีกไก่ทอดสมุนไพร และพิซซ่าป่าทาซานสุดฟิน ที่ได้กินท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ feel ดีฟินไม่ไหว มุ่งหน้าจากเขาศกเข้าสู่ตัวเมือง งานนี้ก็ขอแวะที่สันเขื่อนรัชประภากันสักนิดหนึ่งนะคะ วิวสวยมาก บอกเลยค่ะว่าต้องมาถ่ายรูปกันแล้ว รับรองว่างานนี้เมมเต็มแน่นอน ไปกันต่อค่ะ เพราะว่าสายมูเนี่ยต้องกรี๊ดอย่างแน่นอนที่นี่เลยค่ะ วัดบางใบไม้ที่มีหลวงพ่อข้าวสุกอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ โดยหลวงพ่อข้าวสุกเนี่ยสร้างจากข้าวสุกก้นบาท ทำให้ที่นี่เนี่ยนะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่ไม่ควรพลาดที่จะมาเป็นอย่างยิ่ง และนอกจากหลวงพ่อข้าวสุกที่วัดแห่งนี้เนี่ยนะคะ ยังมีตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้ แอบกระซิบเลยค่ะ ว่าของกินเนี่ยนะคะ มีมากมายเลย จากตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้ เราสามารถนั่งเรือมาที่นี่ได้เลยนะคะ ที่สวนลุงสง ที่ยังคงอนุรักษ์ในเรื่องของภูมิปัญญาพื้นบ้าน ซึ่งที่สวนแห่งนี้ยังมีกิจกรรม ดี ไอ วาย ที่เราสามารถทำได้ วันนี้เนี่ยนะคะ เราเลือกทำเป็นสบู่มะพร้าวสกัดเย็น รูปดอกไม้แสนสวยแบบนี้ โดยวิธีการทำเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ตั้งหม้อสองชั้นให้อุ่น จากนั้นก็นำกลีเซอรีนลงไปละลายค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าว จากนั้นก็คนให้ละลาย เทใส่แม่พิมพ์ แล้วก็รอให้แห้ง ทีนี้ก็จะได้แล้วค่ะ สบู่จากสองมือของเรานั่นเอง บอกแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าที่สุราษฎร์เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะจะบอกให้ ไปมูกันต่อค่ะที่นี่เลยวัดชื่อดัง วัดพัฒนาราม หรือที่ประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยนะคะ เรียกกันว่าวัดหลวงพ่อพัดค่ะ ในอดีตนั้นเนี่ยนะคะ วัดพัฒนารามเนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นศูนย์รวมเรื่องความเชื่อความศรัทธาของชาวสุราษฎร์ธานีแล้ว และยังเป็นโรงพยาบาลแผนโบราณแห่งแรก ทางราชการยังกำหนดให้วัดพัฒนาราม เป็นสถานีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ตั้งแต่วัดเริ่มสร้างเสร็จ มาจนถึงสมัยการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พศสองสี่เจ็ดห้า จึงได้ยกเลิกไปอีกด้วยนะคะ ท้องเริ่มร้องแล้วใช่ไหมล่ะคะ เราต้องมาต่อกันที่นี่เลยค่ะ ตลาดศาลเจ้าสุราษฎร์ธานี สตรีทฟู้ดอันดับหนึ่งของชาวสุราษฎร์ที่มีของดีๆเด็ดๆเพียบเลยนะคะ บอกแล้วว่าฟินกินเพลิน เดินตลาดศาลเจ้าแล้ว เลยมาอีกนิดค่ะ ตลาดมิตรเกษมสุราษฎร์ธานี ที่มีร้านเด็ดนั่นก็คือร้านเต้าหู้เครื่องแน่น หอมอร่อย ร้านเจ๊หนา เจ๊หนาเนี่ยนะคะ ตักเครื่องให้แบบฟินๆจุกๆ จัดไปให้อิ่มไปถึงวันพรุ่งนี้เลยล่ะค่ะ เห็นไหมล่ะคะ บอกแล้วว่าสุราษฎร์ธานีไม่ไปไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะคะ สร้างความสุขความทรงจำในทุกสถานที่ที่เราออกไปเที่ยวค่ะ แล้วก็อย่าลืมเลยนะคะ พกกระเป๋าผ้าที่ใช้ได้ใช้ซ้ำติดตัวไปด้วยนะคะ จะได้เป็นการลดภาระของโลกใบนี้ทุกๆการเดินทางเลยนะคะทุกคน
โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ